ช้าจัง
ฉันทำงานหนักเรื่องนี้นะ
เป็นหนี้เยอะเหรอ ทำงานเป็นหนี้เลยเนาะ
เออใช่นี่แหละ
คือประมาณฉันบอกคุยคือภาษา
จะพูดเรื่องฉันว่าอะไร
พูดเรื่องดีๆใช่ไหม
เพิ่งบอกไปว่าคือพาน้องบิ๊กขึ้นไปดูแล้วให้บอกว่าตรงนี้ของให้นันนุ่น
โอ้ย
แบ่งแล้ว
แบ่งแล้ว
เอาเธอจะเอาใช่ไหม แบ่งกัน
เอาคุยกันเองเลย
แบ่งกันไลฟ์เหรอ
ไลฟ์สดอ๋อ
เอาใส่ อุ้ย
อืม
ตัวจริงสวยมากนะครับคุณนุ่นทำไมผอมลงขนาดเดียวขนาดนี้
อื
แม่
ย่องกันแน่
ม
เห็นหน้ากันดูกันย่องกันแน่
อืม
ปาดมูข่อยรอครับรอแล้วกันยังปะเนี่ย
แต่ว่ามัน
ชัดปะจ๊ะ
ชาดอยู่เอาฟังนี้ฟังนี้
เออ ฟังหน่อยฟังหน่อย
อืม
เพื่อนคอยรอ
อืม
สูตร
เออ
รวยไง
โอ้
โอ้ย
ย
มองแง้มองแง่ดอกเล็กสวยไง
ใจใหญ่ใจ
ใจ
ใจใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
ใช่
ใจดีพึ่งได้
เออ
ใช่
แมนเออก็หมายถึงเรื่องนั่นแม้ว่าได้หมายถึงอันอื่นเด้
เออพี่คิดอะไรอ่ะคิดอะไร
ที่ว่าใหญ่นี่ก็คือใจใหญ่
ก็เผื่อไว้
อืม
คิดเผื่อไว้
แหม มูนุ่นเมื่อไหร่จะขึ้นรถแห่เอา
เธอเห็นแห่ฉันไป เห็นรถแห่ฉันยัง
เอามาแห่เขามาแห่บ้านซิโอเลย
เออมาไหมมาไหม
เอามาวะจากงานมึงมา
อืม
เอาไหมล่ะ
จวด
คอนเสิร์ตรถแห่
นะ
เออ
เออ
เธอต้องไปดูรถแห่ฉันก่อนนะเขาบักใหญ่
อีหลีบอก
เออ
เฮ้ย
อันนุ่นต้องมาเป็นนักร้องรถแห่ได้ป่ะเนี่ย
เอ้ย เพื่อนเอาขี้เขามาเลยขี้เขามาเลยขนาดลองแหงมาเลย
ฉลองเนาะเอ้าไม่ยังไม่มีฉลองอะไรเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ฉลองบ้านใหม่ไหม
ฉลองรถแห่บ่ล่ะ
เออฉลองรถแห่ไหม
อุ้ยรอ
เฮ้ย
เก๋อยู่นะเออ
ติดตาม
เก๋พี่
เออเออ
เอาเพื่อนเอาไหม
รถแห่ฉันมันแปลงร่างได้เด้คือจอดปุ๊บมันแปลงร่างเป็นเวทีออกมาได้เลย
อืม
เฮ้ยเลย
แล้วก็เก็บในตัวแล้วก็กลับเบอร์ไม่ต้องวุ่นวาย
เดี๋ยวขอพูดถึงเด็กสองคนนี้ก่อนนะคะอ่ะเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาน่ารักต่อกันมากคือแบบนันนุ่นเนี่ยมาบอกคุณพี่ว่าคุณพี่ดูแลบิ๊กให้น้องหน่อยช่วยน้องหน่อยเพื่อนน้องอยากให้แบบอยากให้บิ๊กแบบดีแบบอยากแบบ เขาแบบอยาก support หนูอ่ะเขามาคุยกับพี่อ่ะน้องบิ๊ก
เออ
จร
เพื่อน
เหิยียบตีน
ง
โอ้ย
<laughs> ไม่เราก็เห็นกันมานานแล้วตั้งแต่ยุคนู้น
ได้ เออ เออ
อืม
แล้วก็ห่างหายกันไปนานแต่ว่าก็ได้ไปมาหาสู่กันช่วงหนึ่ง
ได้ อืม
แล้วนี่ก็มีครอบครัวอันนี้ก็มีครอบครัวแล้วกับ
ใช่พี่ก็เลยไม่
มาอยู่ขอนแก่นก็เลยบ่ได้มีการโดนโดนนั่นหรอ
ใช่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 
เด็กอุดรเขาเก่งเนาะ
เรื่องเขาเปย์อยู่แล้ว
ต่างคนต่างมีครอบครัวพี่ก็เลยไม่ค่อยได้เจอนี่แหละเพิ่งแบบ
แต่เธอก็มีครอบครัวก่อนฉัน
เอาแบบใดนอกนี่
นี่เสือเขาเคี้ยวได้เลยนะ
เออ
แต่ก็ว่าเป็นอย่างเข้าใจ
เคียวก่อนเฮาไง เฮาก็เคียวตาม
เออเลิศน่ารักใช่แมนแมนแมนค่ะ
น่ารัก
จากปีแล้วว่าเพื่อน
มือเนี่ยเขาเป็นนะมือเนี่ยเขาเป็นลูกบ้านข้อเดียวเด้
อ่ะ
ตกลงปรงใจกันแล้วเด้
พี่น้องร่วมบ้านพี่น้อง้ร่วม
เฮ ย
พี่น้องร่วมบ้านแล้ว
บ้าน
ต่อไปเอียงก่อนนะ ผู้ใหญ่บ้านคอลลิสบอก
น้องรู้ไหมให้ไทยชื่ออะไร คอลลิสฟินแลนด์
ชื่อบริษัท
ชื่อบริษัท
เอาขึ้นเลิศเนี่ย
คอลลิสฟินแลนด์
เอาเลิศคุณพี่
ฟังไหม
ชื่อรวมกันบิ๊กกัน
เอ้ยเลิศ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 เนาะ
เลิศเลิศ
คอลลิสฟินแลนด์เอาไปไหนพี่
ไปแล้วบ่ห้อง
พาไปดูอันนี้
เสียงฉันมันอยู่นี่แล้ว
ป้าไปด้วยกัน มา
พี่
ได้ครับ ฝากแน่ ฝากแน่
เอาไหม
เอามา
ถ่ายด้วยเธอถ่ายด้วย เอาป้าป้าเด็กๆมาเด็กๆมายังเด็กๆมายัง
พ่อน้อง